นี่คือ 4 สูบ ISUZU ที่ฮิตที่สุดนะครับ CHE1 Turbo นะครับ ตัวท็อปปั๊มสายรุ่นสุดท้ายนะครับ ที่ยอดนิยมนะครับใครอยากจะอัปเกรดนะครับวางแทนได้ทุกตัวโดยไม่ต้องถ่างคัสซีนะครับวางลงบล็อกทันทีนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ด้วยนะครับหรืออยากจะเปลี่ยนจาก ระบบแก๊สระบบไฟ common rail มาเป็นปั๊มสายนะครับนี่คือตัวท็อปนะครับ150 แรงม้านะครับ 4HE นะครับจะเป็นรุ่นที่มีแต่เทอร์โบนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้ความเร้าใจนะครับ ต้นมาปลายไหลนะครับ เสียงเทอร์โบเพราะๆนะครับ กับเครื่องยนต์คัดเกรดคุณภาพสูงนะครับจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับมีรับประกันนะครับผม อ้าวเร่งสุดท้ายสุดท้าย อ้าวพ่อ ขอบพระคุณครับแล้วพบกันที่เซียงกงสระบุรีครับ